สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดไสล่ะ ฮอดโดมพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง มารายงานบรรยากาศฝนตกปรอยๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปมื้อสองมื้อพี่น้อง ไม่ได้ไปไหนครับ ยังเหมือนเดิม เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้ก็คือมันถ่ายยากพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย เลยตัดปัญหาบ่ถ่ายก่อนดีกว่าช่วงนี้ รอจังหวะดีกว่า เพราะว่าส่วนมากมันเป็นความลับพี่น้อง มันเป็นแบบ เพิ่นสิซุ่มไว้ปิดไว้นะพี่น้อง มันก็ธรรมดา เอ้า ของ การซ้อม เนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆปีก็สิประมาณนี้แหละ ก็ถ่ายแต่รถถ่ายแต่โดมให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ครับ รอจังหวะก็เลยอุ้ย บางเทื่อผมถ่ายไปแล้วพี่น้อง แดงขึ้นพี่น้องคือแดงก็ต้องลบครับพี่น้องเสียดายนั่นนี่แหละครับนี่ เนื้อเพลงนั่นนี่ครับเนาะ ก็ต้องว่ากบเสียงดังๆ เพราะว่าส่วนวงสองเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นซุ่มซ้อมมา ลำเรื่องมันก็เลยต้องเป็นความลับหลาย พี่น้อง จ๊ะเอ๋ เอ้เฮ้เฮ้ เอ้มาแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นอย่างได้หน่อยช่วงนี้
ห้องน้ำค่ะ
โอ้โอ้ยแล้วว่าคิดฮอดคิดฮอดอยู่เด้ บ่ได้มาจมลูกไหม ภาคเรียนอย่างเนี่ยทำอะไรมานี่ดิทำอะไร ทำอะไร
ซ้อมลำค่ะลำเรื่อง
ยังไม่มีบทไม่ใช่เหรอมายืนนี่หน่อย มาอยู่ไหนมาอยู่ไหนลิขสิทธิ์บทนี่บ่เหลือ
บ่เหลือ
เอามาอยู่มาโฮมเพจเดี๋ยวบ่สบาย ทำอะไร
วันนี้มาซ้อมลำก่อนค่ะ
กินข้าวกินน้ำหรือยัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะโอ้ยบอกเฮ้ยคล้ายกันเนี่ย
งามคือเก่าแหละ
หนามันใหญ่โอ้
โอ้ยเห็น เดี๋ยวได้ทายนะทายนะ
เห็นแตะกี้แขวอะ
เป็นไงบ้าง มาอยู่จะถึงเดือนยัง
ถึงเดือนแล้วค่ะ
ใกล้
เดือนแล้ว
ถึงแล้วบอก
เดือนกว่า
เดือนแล้วค่ะ
คือว่าพอมากเมื่อวานเนี่ย
แมนค่ะ
เป็นยังไง ขอเงินพอจักบาท
ให้มา20 บาท
พ่อให้มา20 บาทค่ะ
อีหลีเนี่ย
ไม่ค่ะ
บอกเป็นต้นลูกตนนะ แล้วพี่พึ่งพี่อะไรล่ะ พี่ขิมอ่ะ
อยู่ข้างในค่ะ
อยู่ในห้องค่ะ
พี่พึ่งเขาโอเคแล้วมั้ยใช่ไหม เขายิ้มได้แล้วใช่ไหม
โอเค
แต่ก่อนหน้า เศร้าเหงาอุรา ตอนนี้ยิ้มแล้วเอาบักแก้มจอยลงแล้วนี่
จอยอย่างบ่
เอาหนูบ่จอยบอกค่ะ
จอยนะนี่ อันนี้ซ้ำเก่า
ไอ้อ้วน
เอ้า
สีเขาไป ฮะ
ยังไม่ทันกินข้าวค่ะ
สีเขาไปบ่ได้มาถามกินข้าว
โอ้
<laughs> กินหมูกระทะไป
ยังค่ะ
อยากได้เนาะมาแล้วกันเนาะ
โอ้ยอยากอยู่ค่ะอยากอยู่
อยากจะหิวแห้งโอ้ยไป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 ลูกนี่ก็ซิดแทนเนี่ยขอยาไปนี่ก่อนโอ้ย
เออ
พี่น้องเอ้ยอุกอ่างเด้อ นี่แหละนี่ครับพี่น้องนั่นนี่แหละนี่ก็ต้องเบ้าเสียงดังๆใช่ว่าคือเสียงกบเสียงพี่น้อง เอ้ยเนี่ยพี่น้องกบเสียงดองเสียงดัง ต้องเสียงดังไปก่อนนี่ครับพี่น้อง อาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะ ปาด อหย่างน่ะฟูกนอนวะน่ะ วัด สั่งนำเข้าใหม่ๆเลย แม่นั่นฟูกร้อนนั่นนี่ นี่พี่น้อง โอ้ แม่นแล้วนี่ฟูกแค่นี้ โอ้ยังครับเนี่ย หาฟูกนอนบ่ ซอแล้วสั่งมาเป็นรถเลยเตี่ย ป้าพี่น้องข่อยนึกว่าแม่นหยังอะ แม่นเบิดบ่ครับเนี่ย ป้าด พี่น้องเอ้ยเบิดพุ่น อันนี้ผมเป็นจอมยุทธพี่น้องของแท้ได้เนี่ย โอ้ยเสียงสั่งมาเป็นรถเลยครับ ป้าดเอา นี่ครับ ว่าต้องห่วงพี่น้อง อินเตอร์เครื่องนอนเพิ่นว่า โอ้ย คือว่าครับสองวงพี่น้องไงเพิ่นก็ต้อง คนแดนเซอร์เกือบ200เนาะ ธรรมดาเพิ่นสั่งมาให้ป้าดคือดีแท้ต้องขอบคุณบอสกับซ้อแล้วก็พี่น้องสุดยอดเลยครับผมพอแบบเครื่องนอนแบบ ปานทหารเกณฑ์เลยครับ <laughs> ป้าด สุดยอดจริงๆ โอ้ยพี่น้องขออนุญาตลิขสิทธิ์เลยพี่น้องเอ้ยถ่ายไปกัน นี่แหละ ตาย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  นี่ครับพี่น้อง สั่งมาเป็นรถหกล้อเลยพี่น้อง หกล้อใหญ่ด้วยนี่ สุดยอดเลยเอา เด็กๆจะได้นอนสบายๆครับพี่น้อง ส่วนอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ซ้อมอยู่วงสองเพิ่นก็ซ้อมเพิ่นอยู่เนาะ จังไดครับเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง นี่ครับส่วนท่านเนี่ยกำลังเข้มข้นพี่น้อง กำลังเข้มข้นเลยท่านนี้ เห็นมันปล่อยก็ต้องไปซ้อมสลับกันกับวงสองครับ นี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับ สุดยอดเอา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั้งกัน ส่วนบ้านพักพี่น้องเนาะเป็นอยู่กันจังได ท่านนี่ก็ซ้อมกันบึ้ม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 อยู่ นี่ครับ โอ้ สาดหูสาดตา จะมาตัดหญ้าบ่เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ว้าว โอ้ เดี๋ยวผมว่างั้น วงหนึ่งเป็นอยู่พี่น้องเนี่ย อันนี้จะเป็นว่าอาจารย์ดนตรีมั้งครับอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้วงหนึ่งเนาะ เป็นพากันนอนอยู่ นี่ครับ นี่ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ เหมือนเดิมครับพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิม บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ครับ ถ่ายได้เหมือนเดิมทุกอย่างพี่น้อง เนาะ เพียงแต่ว่าแนวที่บอกไปล่วงหน้าพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหลายๆอย่างพี่น้อง ลิขสิทธิ์มันหลายเพลงอ่ะ แล้วก็เป็นการความลับก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อใหม่ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้องครับ ลิขสิทธิ์แท้ๆนี่บ่รอดแท้